ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูมิติใหม่ในการไลฟ์สดปล่อยวัตถุมงคลนะครับ นะครับ คลิปนี้นะครับผมเพิ่งเลื่อนไปเจอนะครับ ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับ อย่างที่ในพี่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ มันจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วก็หนุมานหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ ถ้าแท้เนี่ยบอกเลยว่าหลายหมื่นหลายแสนนะ นะครับ ซึ่ง ผมงงมากเขาบอกว่า เขาไปงมพระในน้ำนะครับ ข้างทางอะไรอย่างเงี้ย แล้วพระเยอะมากๆเลย แล้วพระแต่ละแต่ละองค์เนี่ย ดังๆสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลย อย่างหลวงปู่ทวดห้าเหลี่ยมอย่างเงี้ย หลวงพ่อกวยสองหนึ่งหนุมานรุ่นแรกอย่างเงี้ย นะครับ แล้วที่สำคัญมีหลวงพ่อรวยปีหกกว่าด้วยหกสามหกสี่ประมาณเนี้ย นะครับ ซึ่ง เป็นพระรุ่นใหม่ แต่แช่อยู่ในน้ำอยู่บริเวณเดียวกัน เขาบอกว่าเขาเพิ่งงมขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็มานั่งไลฟ์สดเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะนะครับ ถ้าถามว่าแท้ไหม ผมไม่รู้หรอกว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ แต่มาดูวิธีการขายของเขาดูนะครับ มาไปชมกันเลย
สามร้อยห้าสิบรวมส่งจัดไปผมให้ได้ แบ่งแบ่งกันไป งานวัดตาวัดใจก็แบ่งแบ่งกันไปแบบนี้แหละไม่ต้องขายแพงมากเอาเอาไป ไม่ต้องขายแพงมากเอาไปเลยครับ อ่าพี่พันธุ์พี่พันธุ์ช่วยทักบ้านเขียวมาโอนเงินให้ผมหน่อย ช่วยทักบ้านเขียวมาโอนเงินให้ผมหน่อยพี่ต้องโอนเงินให้ผมสามร้อยห้าสิบบาท เพราะสุดเหรอเพราะสุดมีคนเอาไปแล้วครับเพราะสุดมีคนเอาไปแล้ว อันนี้ผมไม่ทราบที่ครับพี่เขาเอาไปแล้วแต่องค์เนี้ยพ่อกวยองค์นี้ไม่ทราบที่เขย่ามีเสียงฟังเสียงนะ นี่ครับ นี่ครับมันมีเสียงอยู่สามร้อยห้าสิบบาททักมาเลยครับคนที่ชื่อพี่พันนักรบอ่ะ เนี่ยครับนี่ครับวิวบรรยากาศมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับวิวบรรยากาศอันนี้ครับผมอยากได้องค์นี้มากเลยครับแต่ว่าผมยกไม่ได้ครับผมอยากได้องค์นี้มากแต่ผมยกไม่ได้ <laughs> นี่ครับผมเอาหลวงพ่อมาไม่ได้ครับใหญ่มากเลยครับหลวงพ่อไม่ยอมมากับผมครับเขาไม่ให้ผมเอามาครับโอเคลุยต่อ อ่าพี่พันธุ์พี่พันธุ์ต้องโอนยอดก่อนถึงจะชมองค์อื่นได้พี่พันธุ์ต้องโอนยอดก่อนถึงจะชมองค์อื่นได้ ผมขอเงินสดก่อนครับพี่พันธุ์เดี๋ยวค่อยดูพระครับโอนเงินให้ผมก่อนครับใจเย็นๆครับแต่ถ้าพี่ไม่โอนให้ผมผมจะขายองค์นี้ให้คนอื่นไปนะรู้สึกว่าทุกคนจะสนใจองค์นี้เยอะเลยนะเนี่ย ถ้าพี่ไม่ทักมาโอนเงินก็จบกันครับผมผมไม่ให้พี่นะถ้าพี่ไม่ทักมา โอเคนะ อ่าลุยต่อแล้วกันนะ เหรียญปลอดภัยยังอยู่นะไม่มีใครเอาเลยเหรียญปลอดภัยเพราะสว่างไม่มีใครเล่นเลยครับ นี่ครับไม่มีใครเล่นเลยครับ ผมเปิดไว้สองร้อยห้าสิบครับ ถ้าพี่ไม่ทักผมผมจะขายให้คนอื่นไปเลยครับถ้าพี่ไม่ทักผมผมจะขายให้คนอื่นไปเลยครับ ผมต้องการเงินสดครับ นี่ครับ สภาพไม่ดีครับพี่ จมูกปากหลวงพ่อไปหมดแล้วครับสภาพไม่ดีครับดูหลวงพ่อจาดองค์นี้ดิครับนี่ครับหน้าตาไปหมดแล้วครับเยินเลยครับนี่ครับดูหลวงพ่อจาด สภาพเละเลยครับพ่อจาดนี่เดี๋ยวให้ดูพ่อจาด นี่ครับ สายเอเชียครับพี่สายเอเชียสายเอเชีย อันนี้ผมขอสองร้อยห้าสิบบาทครับ ขอสองร้อยห้าสิบบาท ขอสองร้อยห้าสิบบาท ขอสองร้อยห้าสิบบาทขอสองร้อยห้าสิบบาทมีใครรับไหมครับหลวงพ่อสว่างไม่มีนะโอเคไม่มี อ้าวทักมาก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับผมขอดูแป๊บนึงมีคนทักมาแล้วครับเพราะว่าพี่เขาต้องโอนเงินให้ผมเลยครับใจเย็นๆครับทุกคนผมทำงานคนเดียวครับคนนี้สามร้อยห้าสิบ ส่งรูปพระให้ผมด้วยด้วยนะใครไม่โอนเงินให้ผมคือหมดสิทธิ์รับพระผมนะ ใครไม่โอนเงินให้ผมหมดสิทธิ์รับพระผมนะ ผมอยากทยอยขายพระ ไปเรื่อยๆ จนกว่าแบตเตอรี่ผมจะหมด <laughs> จนกว่าแบตเตอรี่ผมจะหมดเพราะตอนนี้แบตเตอรี่เหลือเจ็ดเจ็ดสิบหกแล้ว คนนี้ใครวะเนี่ย รีบโอนด่วนเลยครับถ้าอยากได้พระผมรีบโอนด่วนเลยครับ รีบโอนด่วนเลยครับ คนนี้คืออะไรครับ เดี๋ยวผมขอไลฟ์สดก่อนนะครับ ลูกค้าทักมาหลังบ้านเต็มเลยว่ะ ลูกค้าทักหลังบ้านเต็มเลยว่ะ <laughs> อ้าวกองนั้นมีเจ้าของหมดแล้วนะ กองนั้นมีเจ้าของหมดแล้วอ่ะดูอันนี้ใหม่เดี๋ยวผมจะไล่พระให้ดูใหม่หนึ่งโสธร มันมีกลิ่งอ่ะอันนี้มันมีกิ่งอ่ะ อันนี้มีกิ่ง มีคนเอาไปแล้วครับรู้สึกว่าพี่จะต่อพี่เขาต่อรองผมเหลือร้อยร้อยห้าสิบบาทเองมั้งเนี่ย ผมก็ให้พี่เขาไปนะเขาต่อรองเหลือห้าสิบบาทผมก็ให้พี่เขาไปตอนแรกเปิดสามร้อย เขาต่อรองเหลือร้อยห้าสิบบาทอ่ะไปผมก็ให้พี่เขานะ อ่ะต่อไปหลวงปู่ดู ปู่ดูผมเอาสองร้อยห้าสิบบาทครับ เอาทีละองค์เลยนะเอาทีละองค์เลยครับปู่ดูเอาสองร้อยห้าสิบบาท เร็วครับผมขอพาราที่สูงที่สุดก่อนครับมีใครจะเอาไหมครับปู่ดูสองร้อยห้าสิบ ขอพาราที่สูงที่สุดก่อนนะ ขอพาราที่สูงที่สุดก่อนอ่ะคนนี้เอาครับนี่ครับพี่คนนี้เขารับครับ คนนี้เขารับปู่ดูครับคนที่ชื่อว่าพี่ชัยครับพี่ชัยแคปหน้าจอทักบ้านเขียวเตรียมโอนเงินให้ผมสามร้อยครับ ปู่ดูเหรอปีไหนอ่ะดูตรงไหนอ่ะ ดูตรงไหนก็ไม่รู้ครับ ผมจะไลฟ์จนกว่าแบตเตอรี่ผมจะหมดนะตอนนี้แบตเตอรี่ผมเหลือเจ็ดสิบสามแล้วนะ คนที่ชื่อชัยอ่ะทักบ้านเขียวเตรียมโอนเงินให้ผมครับสามร้อยบาทครับ